มาอีกหนึ่งคู่รักกันบ้างคุณผู้ชมสำหรับน้องก็อตกับน้องริชชี่นะครับ
อืม
ล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่ายิ่งคบยิ่งหวานทำเอาคนโสดเนี่ยตายเรียบกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมนะครับกับโมเมนต์หวานๆของทั้งคู่นะครับไม่เคยแผ่วจริงๆเลยนะครับสำหรับคู่รักอย่างน้องริชชี่อรเณศนะครับแล้วก็น้องก็อตอิทธิพัทธ์นะครับเพราะหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยเปิดตัวคบหาดูใจกันนะครับคุณผู้ชมอย่างจริงจังแล้วนะครับก็มักจะมีโมเมนต์หวานๆนะครับออกมาเสิร์ฟให้แฟนคลับเนี่ยได้ฟินกันอยู่ตลอดเวลานะครับล่าสุดเนี่ยหนุ่มก๊อตนะครับก็ได้ลงภาพผ่านทาง อินสตาแกรม ส่วนตัวนะครับขณะที่กำลังออกกำลังกายที่สวนสาธารณะนะครับพร้อมกับน้องริชชี่คุณผู้ชมนะครับพร้อมกับลงภาพคู่เป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักมากๆนะครับแล้วก็ดูแล้วเนี่ยถึงกับต้องยิ้มตามกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมนะครับงานนี้เนี่ยนอกจากแฟนๆจะเข้ามากระหน่ำกดไลค์กันแล้วคุณผู้ชมส่งรูปหัวใจอีโมจงอีโมจินะครับหลายๆคนยังพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าก็อตริชชี่ทำคนโสดที่ไม่มีคู่ตายเรียบเพราะสำลักความหวานไม่ไหวแล้วจ้า
อืม เออแต่น่ารักจริงคู่เนี้ยเราต้องบอกว่า
เอ อ นะ
ทวีความหวานมากขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ดูแล้วก็กำลังดีกำลังน่ารัก
ครับ เนาะ น่ารักน่ารักคู่นี้อย่างที่เราบอกไปคุณผู้ชมเราเห็นวิวัฒนาการของความรักของเขาเนี่ยโตขึ้นเรื่อยๆ
อืม ใช่
ความหวานของทั้งคู่เนี่ยก็หวานขึ้นเรื่อยๆคุณผู้ชมนะครับงานนี้ก็ถูกอกถูกใจแฟนคลับกดไลค์ส่งอีโมจงอีโมจิผ่านทาง อินสตาแกรม กันรัวๆไปเลย
ใช่แล้วค่ะอ่ะ
นะครับ
รอติดตามความหวานของคู่นี้ต่อไปเรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ